แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
มาดีครับ
Double kill.
มา มา
An enemy has been defeated.
มา
Your team has destroyed.
มา เล่นไหมล่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
มาดีครับ
Double kill.
มา <laughs> โอเค
Legendary.
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็มาเล่น Zill อีกหนึ่ง EP นะทุกคน มาครับไอเทมรวมพลังสั่นเดี๋ยวผมจะขึ้นเนี่ยนะ มาครับเกมนี้ อยู่ใน rank Overlord 11 ดาวนะทุกคน มาสำหรับที่ใครที่กำลังฝึกเล่น Zill ก็มาดูคลิปนี้นะทุกคนบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะ เซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่สามารถยืนไฟได้นานมากนะแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือเราต้อง stack ไม่หลุดนะเก็บ stack ให้ครบอะไรอย่างเงี้ยนะถ้า stack หลุดก็เหมือนมันม่วงตัวหนึ่งนะ
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
หลุดแน่นอนนะ มาฟาร์มกันก่อนทุกคน
สำคัญกว่าอิสระ
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
First blood.
อ้าว
Enemy double kill.
อ้าว อ้าวกระทิง
You have defeated an enemy.
What กระทิง <laughs> โอเคมาครับตอนนี้ถ้ามีมังกรนะผมต้องดักแล้วทุกคน ตัวเดียว
สายลมพัดพา
โอเค flicker นะ ได้ flick มา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
นี่แหละไฟใหญ่แล้วแหละ ไม่ได้วะ ต้องปาให้โดนทั้งสองตัวโอเค โอ้โห ไม่ได้ขยับ
Ultimate.
สวยครับ
Shut down.
สวย
An enemy has been defeated.
ไม่ค่อยสวยละ หนีไป บาสโดดคือแบบโดนสตันแล้วก็บาสโดดเลยนะ ไม่ได้ขยับเสียดายจัดอุตส่าห์เก็บสแต็กไว้2คนนะ โอเคอย่างนี้เขาต้องเข้ามังกรแน่ๆนะทุกคน
ลมกำลังจะพัด แต่เจ้าไม่น่า
มาฟาร์มกันก่อน
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหพี่มาหรอก กลางก็โดนผมเล่นอีชาดีกว่านะ นี่มันตีบ้านมันตีบ้าน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
โจมตีเพื่อน
สายลมพัดพา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
มาดีครับ
Double kill.
มา ขอ triple หน่อย โอ้ย เฮ้ย โอ้
You have been defeated.
โดนกระทิงชน
An ally has been defeated.
ว่ะ เสียเหลี่ยมครับจังหวะนี้เสียเหลี่ยม ผมยังไม่อยากเปิดแบบว่ะ
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
An enemy has been
ป้อม เลนกลางของเรา
ไหว
defeated.
ถูกโจมตี ช่วยดู
Your tower has been destroyed.
ตีมี่
An ally has been defeated.
เฮ้ยเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องปล่อยป้อมแล้วนะ เอา dark ให้เพื่อนดีกว่าเอามังกรให้เพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Tower has been destroyed.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบกรับไว้
ป้องกัน ตีมี่
สำคัญ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่เล่นนะผมไม่มี ulti เราต้องการกลางว่ะ หรือ ulti 9 วินะ มา
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มา
Your team has destroyed a tower.
มา
Double kill. Double kill.
โอ้โหไม่ได้อีกแล้วอะไรครับ เนี่ย
You have been defeated.
จดจำ
Your team has destroyed a tower.
มาได้เรือเบซิ่งแล้วนะจังหวะเมื่อกี้คือผมไม่น่าการ์ดโอฟเลยนะคิดว่าน่าจะได้นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มา โอ้โหสแต็กหลุดนะแต่ว่าพี่กระทิง
Ultimate.
Your team has destroyed a tower.
โอเค
You have defeated an enemy.
เอาสุดอ่ะพี่กระทิง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น
โอเค เอาเลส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 
แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
ใจเย็นๆก่อนเพื่อน ชิวไว้ชิว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เราเอา dark นะผมเอา blue ก่อน
ถอย
มา
Dragon and Slayer have evolved.
โอเคมังกรเกิดนะ
ร่องรอย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อนถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนไปอีกแล้วว่ะต้องรีบไปนะโอเคสวย
Onslaught.
โอเค
Double kill.
แล้วยังไง เฮ้ยดุจัด
An enemy has been defeated. Ultimate.
สวย เอาบ้านก่อนเพื่อน
Your team has destroyed a
ระวัง Dark Slayer ให้
ไป
tower.
ลงไปเอาดังนะเพื่อน
รวมตัว
Your team has destroyed a tower. Dark Slayer has been defeated.
ชิว
เพิ่มพลังขึ้นไปอีก
ได้ดังนะ อือหือไฟ
Dominating. You have defeated an enemy.
กำลัง ไป
จะแตกหลุดเหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปชิวครับ
สายลมพัดพา
ตอนนี้คือติดอยู่ที่ว่าเราจะขึ้นบ้านยังไง
Ultimate.
โอ้โอ้จะแตกหลุด
Bloodbath.
อือหือโดนยก
Shut down.
<laughs> มาเอาสุดทุกคนได้ carry นะแต่โดน shutdown อ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเพื่อนมาเพื่อนเอา dark ก่อน
โจมตี Dark Slayer
ที่ข้าแบกรับไว้นั้น
Legendary.
ว่าอิสรภาพ
มาดิ
Double kill.
<laughs>
เชื่อ
โดดไปแล้ว แล้วผมโดดไม่โดน เล่นไหมล่ะ
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
มาดีครับ
Double kill.
มา <laughs> โอเค
Legendary.
คนเดียวพอ
Nice assist. Nice assist.
เอ๊ เรียบร้อยครับ ถือว่าได้เล่นนะ game นี้
Legendary.
แล้วพี่ฮายาคือแบบ คุมกำเนิดผมอะ น่าจะให้ผมเล่นนะจังหวะแบบนี้คือแบบ 1-4 อะ
Victory.
ไหวชิล โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์รวมนะ ผมไม่ได้ M หรอ โอ้โห เสียใจว่ะ โดดขนาดนี้ไม่ได้ M โอเคครับ สกอร์รวม 38-14 นะ สกอร์เรา 11-4-8 นะทุกคน ไอเทมก็ full นะ damage ทำไปทั้งหมด 28 เปอร์นะ team fight 50 เปอร์ รับ damage 27 เปอร์นะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Zill ของผมนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปหน้าใครอยากดูผมเล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ